มันนี่เดี๋ยวนี้นะอีเปรี้ยว
เอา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 ไม่ได้ตาย
มึงวันนี้กูจะเอาความลับมึงออกมาให้ได้เลยอีเปรี้ยว
แมนเขาหูมาแล้วบอกมึงนั่นเป็นสายลับให้เสียมนาจ
กูสิแจ้งตำรวจจับมึง มึงบ่รอด
เปรี้ยว ฉันจะไม่เอาผิดอะไรเธอเลย แต่ส่งไมค์มาให้ฉันนะ ตอนนี้อย่างเดียวที่ฉันต้องการคือให้พ่อฉันปลอดภัย ฉันขอร้องนะเปรี้ยว
อีเปรี้ยว เอาไม้พ่อใหญ่คืนมาเดี๋ยวนี้นะ
หรือว่า แต่พวกฉันใส่ไม้แข็งฮะ
อยากได้กันมากใช่ไหม
นายาบคักเนาะอีห่านี่ เอ๊ะ
เจ๊จะเป็นยังไง แม่ไปไหมเฮ้ยมันหนีไปแล้ว
เจ๊
ตามไปตามอะไรไหม เฮ้ยมันไปแล้ว
ตามมัน
ตามตามตามแล้วแม่อะไรไหม
จับมันไว้เร็วใครก็ได้จับมันที จับมันไว้ มันนี่เดี๋ยวนี้นะอีเปรี้ยว
เออจับมันเลย กระทืบมันเลยโอ้ยมันอยู่ เอาเอาเอาไม่ได้ตาย
มึง
เออ เออให้มันจมดินไปเลย เอาละเอา กระชาก
อีเปรี้ยว
เอาขึ้นมา เอา
หัวกู
เฮ้ย
ไว้
เอา
ขอโทษเจ๊
แล้วอีเบี้ยวใช่อีเบี้ยว
นู่นไงอีง้อตามมันไปสิ
เอา เอา เอาตามไป โอ้ยจับมาเลยได้
ไปเลยเฮ้ย
รถไปไหนไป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 ตามไป
เจ๊เข้าไปโรงพยาบาลก่อน
โอ้ยไม่พ่อใหญ่ โอ้ยใจกูสลาย
ช่วยด้วย ช่วยด้วย
พ่ออยากอยู่อย่างนี้
พ่อ พ่อ เราจะช่วยพ่อยังไงได้บ้างนะสาธิต
มีแต่หลวงพ่อเท่านั้นแหละ ที่จะช่วยได้
ช่วยด้วย ช่วยด้วย